หนึ่งสองเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน บัง เอาละครับผมยินดีนะครับชีวิตรอดได้นั่นแหละครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการทด โอ้ย วันนี้เรามาการทำการทดลองครับผม ว่าผมเคยเห็นใน TikTok นะว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้มันสามารถเคลื่อนที่ได้เว้ย นี่เดี๋ยวลองดูกัน ดูนะฮึบฮึบนี่ เคลื่อนที่ได้จริงเฮ้ย โอ้ยเจ๋งมากเลยอะดูดิ เนี่ย คือมันสิ่งที่เจ๋งมากครับผมอันนี้ผมบินได้แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าบินได้ไงผมก็งงเหมือนกัน อีกรอบอีกรอบ นะ เหมือนว่ายน้ำปกติแล้วผมแต่ถ้าเกิดเอาหน้าลนก็ตกนะฮะจบข่าวเดี๋ยวไปดู Minecraft ชีวิตรอดกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาใน Minecraft ชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ถามว่าไม่มีโปรเจกต์อื่นทำเหรอก็มีนะผม Minecraft Adventure ครับเดี๋ยวก็ตามมาทีหลังแล้วกันเดี๋ยวขอให้ ตอนนี้กำลังเตรียมแผนคิดว่าจะเอาไปในเรื่องไงดีโอ้ยเจ็บใช่ไหม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการทดลองเหมือน ตอนที่คุณเห็นตอนแรกนะฮะ ผมจะ teleport ไปไหนดี ไม่ได้ teleport เขาเรียกว่าเคลื่อนที่ ด้วยความไวมือ เนี่ยผมบินไม่ได้นะดูนะโอเคมา เริ่มทำกันก่อนเลย อย่างแรกก็ต้องมีไม้ มีนี่ ก็มีนี่ โอเคไปเริ่มทำกัน แล้วทำอย่างนี้ครับผมนี่ ทำเป็น สี่เหลี่ยมจุลับใช่ปะ ไม่รู้ว่ามั่วๆกัน ทำตรงนี้ป้อง กดตรงนี้ครับผม แล้วก็ มันเข้าไปผักผมปะ ไม่ได้นึกเรื่องนี้ เข้าปะ ไม่เข้าไม่เข้า นึกว่าเข้า โอเคมา ไงต่อนะลืมแล้วไม่ใช่ดิ โอ้ยติด โอเค หลังจากนั้นมาแล้วก็ตีด้วยนี่ แล้วก็ทำเป็นรั้วนี่ เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายดิ อันนี้ทดลองก่อนนะครับผม โอเคนะเราทดลองก่อนว่าจะได้ไหม เมื่อกี้ก็ทดลองไปนั้นน่าจะได้แหละ โอเคมาปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บ ออกมาปึ๊บ เฮ้ยได้เฮ้ยนี่ดูดิ ได้นะเฮ้ย โอเคผมนี่ สุดยอดเครื่อง3มิติครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีแผนการทำเป็น เฮ้ยเหี้ย ตอนนี้เราก็คิดว่าจะทำ ตอนแรกจะทำฟาร์มหมูนะแต่ไม่เอาเลยเก็บไว้ก่อน ทำบ้านชั้น2โอเคมาอย่างแรกทำบันไดลิงก่อน เอา6อุ้ยโทษโทษโทษ มือมันลั่น ตกใจแล้วเมื่อกี้นี้ ไงต่อดีไปทางไหนไอ้เหี้ยตันหมดแล้วของ เอานี้แล้วกัน ฮึบนี่ก็ต่อบันไดไปไม่ทำผมไม่ทำเป็นบันไดแบบ ขึ้นนะผมชอบแต่บันไดแบบนี้มากกว่า นั้นมาก็ ขอทางคือเราจะเอาเครื่องนี้ไปเคลื่อนที่มาไหนดี เดี๋ยวมันเคลื่อนที่ได้นะเดี๋ยวชึบนี่อีกรอบแต่ต้องเอาหน้าขึ้นนะเอาหน้าขึ้นอย่างนี้ มันจะได้ ไม่รู้นะทุกคนเราไปทำเองแล้วกัน โอเคมา เมื่อกี้เงียบไป เอาหมาไปเก็บก่อน ยืนขวางทาง มานี่ ตามมาสิ ไม่ตามมา มีอะไรมันตามมาได้ เชือกนี่มีเชือก Come on นี่ มาอยู่ในนี้กัน ติ๊กดาวตรงนี้แล้วกัน โอเคมาหลังจากนั้นมาเราก็จะไงต่อลืมแล้ว จะทำเป็นบ้านชั้นสอง เนี่ยลืมบ่อยช่วงนี้ โอเคไป ที่ หมูก็ควงค่าได้แล้วเนี่ยแต่เยอะไปหน่อยแล้ว ผ่านอยู่ข้างๆบ้าน ปึ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บกระจกแล้วกันตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ skeleton จึบ วนตรงนี้อีกรอบหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาไม่พอ มาไม่พอจริงๆด้วย นี่ปะ ชอบอย่าเล่น แล้วก็เจ็บ มาไหนๆก็มาแล้วเก็บผลผลิตหน่อย เจ็บ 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 เจ็บเจ็บ เจ็บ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  พยายามคิดอยู่จะพูดอะไรต่อตอนเนี้ย รู้สึกว่าในคลิปตัวเองพูดน้อยมากเลยนะพยายามพูดให้มันเยอะขึ้น ให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมอะ แต่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี ให้ผมพูดนี่เหรอ เมื่อวานผมไปซื้อส้มตำ ร้านหนึ่งมาพ่อ ว่าอร่อยมากแม่ครับ พูดปลื้มใจเลยมันไม่เคยมาแดกร้านกูหรอกแฮ่อันนี้เหรอ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเนี่ย ไม่อยากจะพูดอะไรจริง คนอื่นมีเรื่องพูดเยอะแยะไปกูไม่มีเรื่องพูดเลยวะ แปลกใจแปลกใจ แล้วก็ไม้ก็เหลือนี่หว่า เอาไปเพิ่มแล้วกัน ที่ว่า เรียบร้อยโควิดแดกกูแน่เลย อ่ะขึ้นแล้วกัน ไหนต่อดี จึ๊บ แป๊บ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  คิดว่าจะขยายความค่าเพิ่มดีไหมหรือว่าจะไปนี้ต่อดี คิดไม่ออก โอเคมั้ง บ้านเตี้ยไปไหนวะบ้านมันเตี้ย อีกชั้นหนึ่งอะ
这次我真的睡着了。
เราต้องทำเผื่อหลังคาด้วย หรือไม่มีหลังคาเลย ไม่ดีแล้ว เรียบร้อย หลังคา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  อะไรไม้มีเยอะ นี่ นี่เป็นร้อย จึ๊บ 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 จะมืดแล้วจึ๊บ เอ้ย จึ๊บ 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 แล้วก็จึ๊บ โอเค พอดี ไงต่อดี มา ปึ๊บ ท็อต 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 ข้างบนจะมีซอมบี้แน่เลย โอ้ย ประตู นี่ จึ๊บ ไป ไป ทำไมมันมืดนะ มากัน โอ้โห เจ็บดิ ไม่สาเด็ดไม่ได้ช่องนี้ ไม่ถึงฮะ ไป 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 ไปสาดอย่างนั้นแหละ ไป โอเค แล้วมันก็เคลื่อนที่ได้จริงแล้วก็จบคลิปแล้วกันแค่นี้แล้วกันนะผม เอาจริงแต่คลิปนี้ไม่มีสาระหรอกก็ ไม่ยากสองชั้นแล้ว เฮ้ ดีใจไหม ไม่น่าดีใจเลย โอเคครับ จากคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะ สวัสดี สวัสดี บ๊ายบาย ไป